สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องTongDaDeen Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกัน เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผม ครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัว ไม้เซลฟี่กันสั่นนะครับ ยี่ห้อ Gimbal รุ่น L08 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้การถ่ายภาพและวิดีโอนะครับ ออก มาดูดีสวยงามและนุ่มนวลนะครับผม ช่วยแก้ปัญหา การสั่นสะเทือนของการถ่ายภาพและวิดีโอนะครับในบนมือถือของท่านนะครับ ก็ ตัวนี้สั่งมาสดๆร้อนๆนะครับ จาก Shopee นะครับ ในราคา 469 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูข้างในนะครับว่าในข้างในนี้มีอะไรมาบ้างนะครับผมไปแกะกล่องดูเลยครับ โอเค หลังจากที่แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมี ในกล่องก็จะมีไม้เซลฟี่นะครับ ให้มา1ชิ้น แล้วก็ ในก็จะเป็น สายชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัว กล้องนะครับผม แล้วก็ คู่มือการใช้งานนะครับ เรามาดูคุณสมบัติ ของตัวไม้เซลฟี่นะครับ ว่า ไม้ตัวนี้ มันมีคุณสมบัติยังไงกันบ้างนะครับ ก็คือ สามารถเชื่อมต่อมือถือแบบ Android และ iOS ได้นะครับ แล้วก็ ปรับ ความยาว สูงต่ำได้นะครับ ก็คือตั้งแต่ 30 เซนถึง 86 เซนนะครับ แล้วก็มีขาตั้ง มาให้ด้วยนะครับ นี่ แกะตรงข้างล่างนี้ครับ ก็จะเป็น3ขาแบบนี้นะครับ ตั้งได้นะครับ แล้วก็ ก้มเงยได้นะครับ เวลาเราใส่ โทรศัพท์ถ่ายรูปนะครับผม ขาตัวนี้นะครับ มันหมุนได้ 360 องศาในการใช้งาน แต่เราต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ใช้งานนะครับ ต่อเนื่องได้ 4 ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ ในข้อมูลที่เขาให้มาคือ 2 ชั่วโมงนะครับ ความจุ 450 มิลลิแอมป์นะครับ ในการใช้งาน วัสดุก็จะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็อลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับ ส่วนสีก็จะมี สีขาวกับสีดำนะครับ ตัวนี้ผมสั่งสีดำมานะครับผม ในการใช้งานนะครับ ก็ เราก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ เขาก็จะขึ้นไฟสีเขียวนะครับ แล้วก็ เวลาเราใส่โทรศัพท์นะครับ ก็ เขาจะมีปีกแบบนี้ นะครับ แล้วก็ยืด เข้ายืดออกในการล็อกโทรศัพท์นะครับ แล้วก็จะมี เป็น รีโมทนะครับสำหรับเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android นะครับ iOS นะครับ เดี๋ยวเราลองมา เชื่อมต่อใช้งานร่วมกับโทรศัพท์ดูนะครับผม โอเค ก็เวลา ใส่โทรศัพท์ก็เราก็พยายามใส่ให้มันอยู่ จุดกลางนะครับ ไม่ให้มันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับผม เวลาเรากด ใช้งานมันจะได้ balance นะครับ อันนี้ผมใส่อยู่แนวนอนนะครับ ถ้าเรากด อีกทีหนึ่งนะครับ ที่ปุ่ม เขาก็จะหมุน นะครับ ไปที่ตำแหน่ง 90 องศานะครับ หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าเรากด ไปอีกนะครับ เขาก็จะเป็นแนวนอนก็ไปอีก 90 องศา ถ้าเรากดอีกนะครับ ก็จะเป็น 90 องศา ถ้าเรากดไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะ ไป ตามตำแหน่งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ลองมา เปิดการใช้งานดูนะครับ ระหว่าง มือถือกับตัว รีโมทไม้ เซลฟี่นะครับ ก่อนอื่นก็เปิดหน้าจอโทรศัพท์ออกมาก่อนนะครับ แล้วให้เรามาเปิด สัญญาณบลูทูธนะครับผม โอเค แล้วก็เวลาเปิดใช้งานเรากดค้างไว้นะครับ เขาก็จะ มีไฟสีน้ำเงินตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วเราก็มาเลือก เชื่อมต่อนะครับ บนมือถือนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่า เป็น ชื่อของมันนะครับ ก็คือ กิมบอลนะครับเซลฟี่นะครับ ก็คือตัวที่เราซื้อมานี่นะครับ เราก็กดเชื่อมต่อเข้าไปเลยนะครับผม ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เวลาเราใช้งาน ถ้าเกิดเราจะถ่ายรูปอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องกด ที่จอมือถือนะครับ เราก็กดที่ตัวไม้เซลฟี่ได้เลยนะครับ เราก็จะทำการถ่ายรูปให้เราได้ หรือว่าเราถ่ายวิดีโอนะครับ ถ้ามือเราสั่นอย่างนี้ครับ แกว่งไปแกว่งมาก็ทำให้ภาพเรานะครับ นิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถ่ายออกมาก็จะทำให้ภาพดูสวยนะครับ เดี๋ยวเราลองไป ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอของจริงกันเลยนะครับ ว่าการใช้งานของไม้ตัวนี้ จะใช้ได้ตามคุณสมบัติที่เขาบอกมาหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวเราไปถ่ายวิดีโอกันเลยครับ
โอเคครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเรา ถ่าย วิดีโอนะครับ เกิดมือเราแกว่งอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ จะมีตัวรักษาเสถียรภาพในการถ่ายภาพนะครับ อันนี้ผมถ่ายแนวนอนนะครับ อย่างเราถ่ายจานดาวเทียมหรือว่าเราเดินนะครับ ก็จะทำให้มือเราสั่นอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ภาพก็จะ คมชัดนะครับผมหรือเราจะปรับตั้งเป็น เปลี่ยนนะครับ รูปแบบเป็นแนวตั้งนะครับ เขาก็จะกลับมาแบบนี้นะครับ มือเราก็จะอยู่ อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้ ดีเลยทีเดียวนะครับ กับ ราคา งบประมาณที่ไม่แพงจนเกินไปนะครับ ก็ ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะครับสำหรับ ท่านที่สนใจนะครับ ในการถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับกับไม้เซลฟี่นะครับผม น่าจะถูกใจ หลายๆท่านนะครับ
ครับจากที่เราไปทดลองใช้ไม้เซลฟี่ ไม้ ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ กันสะเทือนมานะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ ดีเลยทีเดียวนะครับ กับราคาหลักร้อยนะครับผม ก็หากใครสนใจนะครับ ก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะครับ ใน Shopee หรือ Lazada นะครับผม หากคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กับช่องTongDaDeen Channel นะครับผม ก็ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ